ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ผมนาย Shorty Bluejova คนเดิม นี่คือเกม Never Gone แนวแอคชั่นนะฮะธีมอย่างที่เห็นครับหลอนๆแวมไพร์ครับ เข้าไปเล่นกันเลย มี สอง ตัวละครให้เลือกครับ ดอนนะฮะก็จะเป็นหนุ่ม ถือดาบซามูไรค่อนข้างเท่นะครับ การโจมตีหนักหน่วงนะครับ ส่วนฮิกก็จะเป็นสาวนักบวชนะครับ ด้านมืดอะไรอย่างนี้อ่าก็จะใช้อาวุธเป็น rapier นั่นเองนะครับ เน้นแทงและ combo กันสนุกสนานอันนี้แล้วแต่เลยชอบสไตล์ใครเล่นคนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเล่นฮิกส์กันละกันเนื่องจากผมชอบความเร็วมากกว่านะครับ แล้วก็ชอบผู้หญิงมากกว่าด้วย <laughs> อันนี้ก็คือเป็นเมืองของเรานะครับ มันก็จะมีระบบต่างๆมากมายนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาดูกันละกันนะครับ คือเกมนี้มันจะสอนเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะเล่นไม่เป็นนะครับ โอเค ถ้าเกิดเราจะไปลุย dungeon ต้องมาตรงนี้ครับ อ่า เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เดินมาบริเวณเนี้ยแล้วก็กด นะครับก็จะเป็นการเลือกว่าเราจะไปทำภารกิจอะไรนะครับ ตอนนี้ผมถึงนี่แล้ว Abandon นะฮะ ก็จะเจอศัตรูเป็นแนวแมงมุมนะครับ นี่ไง แก๊งแมงมุมครับผม ไปก็เดินได้นะครับ เป็น ทู ดี อ่าภาพกราฟิกค่อนข้างอ่าลื่นไหลดีนะครับ นะครับ ก็เวลาโจมตีก็กด A นะครับรัวๆเห็นไหมครับ เวลา B ก็จะเป็นการสไลด์กลิ้งหลบเอาไว้หลบไปหลังศัตรูอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าส่วน C นี่ก็คือจะเป็นการกระโดดนะครับ อ่าเพราะนั้นเวลาเราโจมตีเนี่ย combo ได้ครับ เช่นโจมตีอยู่กดขึ้น ก็จะเป็นงานงัดขึ้นฟ้าเห็นไหมครับ อ่าถ้าเกิดว่ากดโจมตีแล้วกดล่างก็จะเป็นการอ่าแบบตัดขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะนั้น combo กันได้ครับ โจมตีธรรมดาก็ได้ อ่าเห็นไหมนี่โจมตีธรรมดานะครับ อยากโจมตีแล้วงัดขึ้นฟ้าก็โจมตีไปแล้วกดบนไปด้วย นะครับ ก็จะงัดขึ้นฟ้านะครับเห็นไหมอยู่บนฟ้าแล้วกดล่างโจมตีก็เนี่ยครับเป็นลูกเตะสายฟ้านะครับ จัดให้ศัตรูมันลงมาทิ่มพื้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นกราฟิกเนี่ยก็ทำไว้ค่อนข้างดีนะครับเห็นนะลื่นไหลดีนะคือกราฟิกเหมือนเกมอะไรอะ Guilty Gear หรืออะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเคอ่ะเข้าไปในชั้นต่อไปได้เลยครับ เป็นไง เพราะนั้นก็จะออกแนวแบบว่าร้อนๆนิดนึงนะครับ อันนี้เราไม่เจอศัตรูที่เป็นซอมบี้ไง เจอเป็นแมงมุมต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่ง โจมตีอ๋อมีค้างคาวด้วยครับ กระโดดฟัน เอื้อเนี่ยลูกเตะนะครับ เหมือนไอ้นี่เลยว่ะกันบัสเตอร์เลยวะ อินาซุมาคิกใช่ไหมเออกันบัสเตอร์นะฮะ ยอ ใคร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 รู้จักนี่แสดงว่าอาจจะมีอายุนิดนึงฮะ <laughs> หรือไม่ก็เล่นพวก Super Robot อะไรเงี้ยนะ โอเค เมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งพอเกรดเต็มนะครับ เรา A ลูดไปทาง C นะครับ จะเป็นการปล่อย ultimate นะครับ นี่คือ ultimate ของ Hicks นะครับ โอเคราวๆนี้นะครับ ไปต่อได้ยัง เอายังไม่ได้เหรอ แสดงว่ายังมีศัตรูเหลืออยู่ครับ เอ๊ะศัตรูอยู่ไหนอะ ไม่รู้ศัตรู อ๋อ นั่นไง มานี่ ลงมา ตีไม่โดนครับ นี่นี่เอาไหมเออ ลงมา อินาซุมะคิก อ้าว ตายแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมฟันทีเดียวตายเลย อ๋อนะ ก็เป็นค้างคาวอ่ะเนาะ เออ โอเค ไป เอาละอันนี้ก็คืออ่าเจอบอสครับผม เนี่ยครับบอส ตัวนี้ครับ เป็นแมงมุมที่มีหน้าเป็นคนครับผม ดูมันหัวเราะดิ อ่าแล้วมันหนีไปครับแสดงว่าด่านนี้ยังไม่ได้สู้กับมันต้องเป็นด่านต่อไปละมั้งไม่เป็นไรสู้เลย ย่อ ย่อย่อ ตัดขาตัดขาเออ อยู่ในระนาบเดียวกันแล้วงัดขึ้นฟ้าไปอือหืออือหือเตะมันลงมาอือหือสะใจ ย่อย่อย่อ เออ สะใจกิ้งหน่อยกิ้งหน่อยกิ้งหน่อยกิ้งไปข้างหลังเออโอ้ศัตรูเริ่มมาเยอะแล้ววะ กิ้งหลบหน่อยจริงๆไม่ต้องกิ้งหลบอ่าถ้าเกิดกดตัว B โดยไม่กดทิศทางจะเป็นการป้องกันนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ได้แต่ดูเกจนิดนึงนะ ดูด้านซ้ายบนนะครับเกจสีฟ้านั่นคือเกจป้องกันนะแล้วก็กิ้งด้วยถ้าหมดก็จะใช้ไม่ได้นะครับ งัดขึ้นฟ้าหน่อยโอเค เอ้ยเป็นไงโคตรอลังครับผม เกมแนวนี้ทำ สาม ดี ไม่สนุกนะเออมันต้องแบบเนี้ยอารมณ์แบบว่า เล่นเกมตู้สมัยก่อนอะไรเงี้ยมันเฮ้ย อันติพร้อมแล้วจัดไปดิว้ารัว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  อือหืออือหือข้อเสียเพียงอย่างเดียวเกมนี้คือเวลาศัตรูมันติดฉากเนี่ย คือเราไปอัดมันก็เท่านั้นนะรอให้มันกลับมาก่อนดีกว่าแล้วแล้วค่อยไปข้างหลังมันแล้วค่อยอัดใหม่อย่างนี้จะดีกว่านะครับจะตายจะตายง่ายกว่า ผมลองมาละเออ แล้วก็กดเวลากดอ่าเดินสองครั้งจะเป็นวิ่งใช่ไหมครับพร้อมโจมตีได้ด้วยนะ จะเป็นการโจมตีรูปแบบหนึ่งนะครับ โอ้โชโชโชชอชูชอกระเด็นเหรอ นี่แน่ งัดขึ้นฟ้าไปเออ เตะเตะแล้วก็ลงมา คอมโบจะมันไปไหนน้องฮิก ลุยลุยโชชะชุชะ อันตีจะเต็มแล้ว นี่แน่หวดไปอีกทีงัดขึ้นฟ้าไปเออ เรียบร้อยครับผมเป็นไงครับบอกแล้วครับสู้กันนี่กลัวจอมือถือแตกมากครับผม เป็นไงเพราะฉะนั้นโอ้ดูดิ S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  หลักๆของอ่าเกมนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูก็แล้วกันนะครับจะไม่รีวิวหมดนะ ให้มาลองเล่นหลอนกันเองครับเล่นไปก็หลอนไปครับผมนะฮะ โอเคอย่าลืมนะฮะลง dungeon ก็ตามนี้นะครับลงมาที่ World Map นะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆจะมีเนี่ยครับ Mist Forest อันนี้ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นหอคอยเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันต้องผ่านด่านสองก่อน คนใจอ่อนของผมนี่ไม่รู้จะเล่นยังไงนะฮะ เดินมาทางนี้มีอ่ากาจะปองครับก็เปิดได้ครับเดี๋ยวนะใช้เงินห้าร้อยเปิดเลยครับลองดูดิได้อะไรเอ่ย อือหือไม่รู้ได้อะไรครับ โอเคครับได้รองเท้าครับ อ่าของที่ได้มาเนี่ยเราก็ต้องไปเปิดอ่า คือเวลาเราจะจัดการของเนี่ยมันจัดการตรงนี้ไม่ได้ไง มันต้องเข้าไปในคลังเก็บของของเรานะครับ อ่า ส่วนอันนี้เป็น quest นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับภารกิจพิเศษมาให้ทำนะครับ ก็โอเคเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเราไปเล่นด่านเนี่ยยิ่งทำอ่ะเราจะได้รางวัลมากขึ้นนะครับ มีโอกาสได้ดาบดีด้วย เพราะฉะนั้นก็ลงเรื่อยๆได้นะครับ แต่ศัตรูจะเก่งหน่อยนะ ถ้าเกิดตอนนี้เราเราไปลงเลยอะเลเวลสี่เลเวลห้าไปลงเลย จะสู้นานหน่อย แต่ถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้ แต่สู้นานนะครับ โอเค นี่คือเป็น Intel Mission ครับ ภารกิจพิเศษนะครับ
Trouble again.
ส่วนนี้เป็น Merchant พ่อค้านะครับ ก็ลองกดกดดูแล้วกันว่ามีอะไรขายบ้าง ส่วนใหญ่เป็นพวก potion ของใช้ทั่วไป มีของสุ่มมาขายนู่นนั่นนี่นะครับ อืม น่าซื้อเจ็ดร้อยแปดสิบ ตังค์ไม่มีแฮะ แม่น่าเสียดายครับ อ่า อันนี้คือกล่องของเรานี่เองนะครับ My Chest นะครับ อ่า ก็กดที่ Inventory ก็ได้นะครับ เพราะนั้นนี่เราได้ อ่ารองเท้ามา อย่าลืมมาใส่ที่นี่นะครับ เพราะว่า อ่า มันไม่มีระบบกระเป๋านะครับ ต้องเข้ามากดที่นี่นะเพราะนั้นก็ได้อะไรมาก็อย่าลืมมาใส่นะครับ รวมไปถึง potion ด้วยนะครับ อยากใส่ potion ก็มาใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าหมดอะไรเงี้ยก็อย่าลืมมาเติม หรือเราได้ potion ที่ดีกว่ามาก็อย่าลืมกด manage ใช่ไหมครับ นี่ไง อ่า ได้ potion ที่ดีกว่ามานะครับ ก็อาจจะมากดติ๊กตรงนี้นะครับ อ่าก็มี costume เลยนะ น่าเสียดายครับ มันดูไม่ได้ คือแบบเนี่ยโหอยากได้อ่ะ เลือกเลือกสีด้วยนะดูดิ ไม่ไม่ไม่ใช่เลือก เกมนี้มีอ่าย้อมผ้านะครับ โอเค ขอกลับมาที่อ่าตัวละครชายบ้างนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูก่อนล่ำลากันไปครับ อ่า ระบบที่มีอีกนะฮะก็อ่าเป็นเกี่ยวกับอ่าการสลายอุปกรณ์นะครับ การหลอมของนะครับ มีด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญ เดี๋ยวระบบเกมก็สอนเองเรื่องของการ craft ของนะครับ อ่าพอเราหาของมาครบเนี่ย craft ที่นี่ได้ โดยใช้เงินกับเวลาจำนวนหนึ่งนะครับรวมไปถึงการอัปเกรดเกรดได้ด้วยนะครับอ่าแต่ว่าอันนี้ไม่ได้อัปเกรดอาวุธนะ เป็นอัปเกรดอ่าสถานที่ของ Blacksmith ก็ราวๆนี้นะครับ ก็ก่อนจะล่ำลากันไปนะฮะเดี๋ยวไปลองเล่นตัวละครชายดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ไปเลย แต่พอดีไม่มี quest ขึ้นเลยฮะ เนี่ยครับ Grey Forge นะครับอ่าเจอเป็นพวกกระดูกนะครับอืมไปเลย go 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 จะได้เล่นตัวละครชายให้เพื่อนๆดูบ้างครับว่ามันเป็นยังไง โอ้ยมีซอมบี้ด้วยเหรอ กดผิดไปกด potion เฉยเลยมา สังเกตว่าจะโจมตีช้ากว่าอ่าฮิกส์นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าจะค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ combo ก็จะแตกต่างกันไป เฮ้ย บอสเหรอ ไม่ใช่ครับ so many dead soldier นะฮะ มันบ่นเฉยๆ นี่แน่กระโดดถีบครับ วิ่ง วิ่งพร้อมโจมตีนะฮะ เนี่ยวิ่งพร้อมโจมตี กระโดดถีบ เฮ้ย sharpen not enough อันนี้ต้องไปอัปเกรดอ่าอุปกรณ์มานะครับ ถึงจะแก้ไขได้นะก็คือเหมือนกับว่าความคมของดาบไม่พออะไรเงี้ย <laughs> เพราะนั้นก็อย่างที่เห็นครับ ก็จะค่อนข้างแตกต่างกับ Higgs นะครับ pattern การโจมตีไม่เหมือนกันเลยนะฮะเพราะนั้นก็ถ้าผู้ชมชอบแค่ไหนก็ลองลองดูกันแล้วกันนะฮะ เป็นแนว Action ทู ดี ที่อ่าไม่ต้องใช้ทรัพยากรอะไรสูงมากนะครับ ออกแนวธีม dark ๆนิดนึง เล่นแล้วคิดถึงเกมสมัยก่อนบางเกมเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> มันหลบฉากหลังผมด้วยอะดูดิ ไอตัวนี้เก่งจังวะ ฮะ ขึ้นมา เก่งจังวะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค เรียบร้อยครับ อ่า ก็ราวๆนี้ครับ ก็ถ้าชอบก็โหลดมาเล่นครับ โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ งั้นขอล่ำลากันตรงนี้เลยแล้วกันครับ ขอไปบวกกับซอมบี้ต่อก่อนนะครับ เฮ้ยชะเฮ้ยชะเฮ้ย